การผสมเกสรนั้นติดน้อยมากๆนะครับ นะครับก็มีจันทร์อื่นนะครับติดน้อยกว่านี้มากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับบางจันทร์ก็ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูจันทร์แล้วก็มาดูการแต่งลูกนะครับ ในกรณีที่ เราจะแต่งลูกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นมือเก่าก็ตามนะครับในการแต่งลูกทุกครั้งนะครับว่า ควรจะเอา ลูกไหนออกก่อนนะครับ ในการแต่งลูกหรือว่าก่อนที่จะแต่งลูกคนอื่นทุกครั้งนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็จะได้เห็นนะครับว่า จันนี้นะครับ การผสมเกสรนั้นมี ลูกที่ผสมไม่ติดนะครับท่านผู้ชมก็มีนะครับ ผสมไม่ติดนะครับนี่ครับ ลักษณะเป็นแฉกๆนะครับ ชัดเจนนะครับ ลูกใหญ่ๆกลมๆนี่คือผสมติดนะครับ ที่เป็นแฉกๆเล็กๆนะครับ สามแฉกนะครับ นี่คือผสมไม่ติดหรือว่าการผสมเกสรนั้นไม่สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ อาจจะเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ หลายสาเหตุ ก็สาเหตุที่หนึ่งนะครับ ก็เกิดจาก ล็อตนะครับที่ผลิตออกมานะครับ ล็อตที่ผลิตออกมานะครับ ถ้าเป็น เพาะเนื้อเยื่อนะครับต้นที่เพาะเนื้อเยื่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับล็อตนะครับที่ผลิตออกมานะครับ ครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ สายพันธุ์นะครับ หรือว่าหน่อนะครับที่นำมาเพาะเนื้อเยื่อนั้นนะครับ ว่าต้นนั้นต้นนั้น การผสมเกสรติดยากหรือติดง่ายนะครับ อันนี้คือ สาเหตุหนึ่งนะครับสาเหตุที่สองก็คือความสมบูรณ์นะครับ ของเกสร ตัวเมียนะครับแล้วก็ตัวผู้นะครับท่านผู้ชมในการผสมเกสรในแต่ละครั้งนั้น อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ นะครับ หรืออาจจะ ขึ้นรานะครับเก็บไว้ไม่ดีสำหรับเกสรตัวผู้นะครับขึ้นรานะครับทำให้ ประสิทธิภาพ ของตัวผู้นะครับไม่สมบูรณ์นะครับติดเชื้อรานะครับคือการเก็บไม่ดีนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่ได้ห่อกระดาษเอาไว้นะครับใส่ถุงพลาสติก หรือว่าใส่กระป๋องเอาไว้ในตู้เย็นเป็นปีนะครับ นะครับสาเหตุก็อาจจะเกิดจากติดเชื้อรานะครับท่านผู้ชมนะครับ ทำให้เกสรตัวผู้นั้น ถูกทำลายไปนะครับท่านผู้ชมเมื่อนำมาผสมเกสรนั้นไม่ติดนะครับ แล้วก็สาเหตุที่สามนะครับ คือคือการ พ่นเกสรใส่ ไม่ทั่วถึงนะครับไม่ทั่วถึงนะครับ ก็เลย ทำให้เกสรตัวเมียไม่โดนนะครับบางบางเกสรนะครับไม่โดน ลองเกสรตัวผู้นะครับ ก็เลยการผสมเกสรนั้นไม่สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมหรือไม่ติดนั่นเองนะครับ ก็สาเหตุหลักๆนะครับก็ นี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับ สาเหตุหลักๆประมาณสามสาเหตุนะครับ นะครับ ก็รวมทั้งต้นไม่สมบูรณ์นะครับ ให้น้ำไม่เพียงพอให้ทานอาหารไม่เพียงพอนะครับ ก็ รวมอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ การแต่งลูกทุกครั้งนะครับ เราก็จะเอาลูกนะครับ ที่ ผสมไม่ติดนะครับ ผสมไม่ติดนะครับออกก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับออกก่อนนะครับ ออกก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับต้องเอาออกก่อนนะครับ ที่ผสมไม่ติดนะครับ แกะออกเลยนะครับ หมุนๆออกเลยนะครับ ลักษณะเป็น สามแฉกนะครับสำหรับจันนี้นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ ครับ ผสมไม่ติดนะครับ จะมีลักษณะนะครับเป็น สามแฉกนะครับ นี่ครับคือไม่ติดนะครับท่านผู้ชม สามแฉกนะครับ สังเกตกันง่ายๆนะครับนะครับ พอลูกโตแล้วแยกแยะออกง่ายมากนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ ไม่เคยเห็นจันอินทผลัมนะครับนี่ครับ ไม่เคยผสมนะครับหรือปีแรกผสมไปแล้วนะครับ ติดหรือไม่ติดก็ดูอย่างไรนะครับสำหรับมือใหม่นะครับนี่ครับเป็นแฉกๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นสามแฉกนะครับในการผสมเกสรไม่ติดนะครับ ถ้าติดก็เป็นกลมๆนะครับก็เคย ลงหลายคลิปแล้วนะครับว่าการผสมเกสรเกสรติดหรือไม่ติดมีลักษณะอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับเอาออกเลยนะครับ ก็เหลือไว้เฉพาะลูกกลมๆนะครับ จันไหนนะครับการผสมเกสรติดน้อยก็ จะแต่งลูก ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ นะครับ ลักษณะ ครับสองสองแค่ติดนะครับปลายเส้นเกสรเราก็ตัดออกเลยนะครับ ครับตัดออกเลยนะครับ ตัดออกเลยนะครับ เมื่อเราเอาลูก หรือว่า ผล ของการผสมเกสรที่ไม่ติดนะครับออกนะครับ เราก็มาดูลูก ผสมเกสร ที่ติดนะเหลืออยู่นะครับนะครับ ถ้าลูกเบียดเสียดกันลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ต้องเลือกนะครับลูกที่สมบูรณ์ออกก่อนนะครับ ไม่ให้เบียดกันมากนะครับ ครับ ครับ ให้เหลือประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ นะครับจะเบียดเสียดกันนะครับนี่ครับ ออกออกนะครับ เพราะว่าการเรียงของลูกที่ผสมติดนั้นก็จะ ส่วนใหญ่จันนี้ก็จะเกาะกลุ่มกันนะครับในการ แต่งลูกก็จะเอาออก ได้ ได้ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับระยะลูกก็ บาง เกสรก็เกาะกลุ่มกันนะครับนี่ครับเกาะกลุ่มกันแบบนี้นะครับ ก็จะเอาลูกที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ครับไม่สมบูรณ์ออกก่อนนะครับนี่ครับ ลูกเล็กนั่นเองนะครับ ออกเลยนะครับ ถ้าบางครั้งนะครับ ลูกที่สมบูรณ์ก็เอาออกเหมือนกันนะครับถ้า เบียดเสียดกันมากเกินไปนะครับนะครับ ลูกไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์ออกเลยนะครับ ครับ นะครับสังเกตช่องไฟนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดู ที่เกสรที่ ขึ้นเกาะกันเป็นกลุ่มเมื่อสักครู่นะครับนะครับ นะครับก็ให้ห่างแต่ ลูกที่ติดกันนะครับพยายามให้อยู่คนละด้านนะครับคนละด้านไปก่อนนะครับนะครับ หรือว่า อาจจะไม่คนละด้าน แบบแบบตรงข้าม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็อยู่ เฉียงๆหน่อยก็ยังดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ครับ ครับระยะช่องไฟนะครับในแต่ละเส้นเกสรของแต่ละลูกนะครับ ถ้าห่างกันมากนะครับลูกก็จะไม่ค่อยเบียดเสียดกันนะครับ ก็จะทำให้ ลูกนั้นสวยนะครับโตนะครับ โตกว่า โตกว่าลูกคนอื่นนะครับที่เบียดกันนะครับ สายพันธุ์บาฮีนะครับก็ จะแต่งลูก ค่อนข้างที่จะง่ายง่ายหน่อยนะครับ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับที่แต่งลูกง่ายเหมือนกันนะครับไม่เฉพาะ บาฮีเหลืองเพาะเนื้อเยื่อเท่านั้นนะครับ ครับ ก็ลืมไปอีกอย่างนะครับ ในการผสมเกสรไม่ติดนะครับ นะครับคือต้นที่ปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อาจจะมีปัญหา นะครับ ใน ต้นนะครับที่ได้สายพันธุ์นะครับที่ไม่ค่อยดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น ต้นตัวเมียก็ตามนะครับการผสมเกสรบางต้นนะครับในปีแรกนะครับ ก็อาจผสมเกสรนั้นติดยากนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ สายพันธุ์ที่ได้นะครับเพราะว่า ต้นที่ปลูกจากเพาะเมล็ดนั้น กลายพันธุ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมใช้คำว่ากลายพันธุ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่การกลายพันธุ์นั้นจะมากหรือน้อย จากต้นแม่นะครับ จากสายพันธุ์แม่ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมนะครับ จะกำหนดไม่ได้นะครับว่าจะให้ ได้สายพันธุ์ เหมือนกับต้นแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่บางครั้งนะครับ อาจได้ต้นที่ ดีกว่าต้นแม่ ก็มีนะครับแต่พบได้น้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับในการแต่งลูกนะครับ ที่มี ลูกนะครับที่ผสมเกสรไม่ค่อยติดนะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่ในเส้นเกสร ว่าควรจะเอา เกสรที่ผสมไม่ติดออกก่อนนะครับค่อยไปแต่งลูก ที่ ผสมเกสรติดนะครับท่านผู้ชมนะครับก็คือลักษณะลูกกลมๆนะครับในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้ ใช้ระยะช่องไฟนะครับระยะห่างนะครับในแต่ลูกนั้นเป็นเกณฑ์นะครับถ้า ลูกมีลักษณะหนาแน่นนะครับเกาะกลุ่มกันนะครับก็ต้องเลือกนะครับ ลูกที่ ไม่สมบูรณ์ออกนะครับ นะครับ ก็ควรเอา ลูกที่ผสมไม่ติดออกก่อนค่อยแต่งลูกอื่นๆนะครับท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ